ลูกเห็นวันแรกที่วันที่8ใช่ไหมครับเราเป็นไงบ้าง
ก็คือวันแรกอะ ครูชวนไป เป็นกรรมการที่ลอยกระทงแล้วครู
แรงๆหน่อยลูก
แล้วครูอะก็พาไปบ้าน ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็เลยไปกับครู แล้วครูก็บอกว่าเอ้ยแล้วครูก็ให้นั่งข้างล่างก่อน แล้วครูไปขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว พอลงมาอยู่ดีครูก็ไปนั่งข้างๆแล้วมาถามว่าน้ำหนักเยอะไหมหนูก็เลยตอบว่าไม่เยอะ แล้วครูก็มาอุ้ม ให้นั่งตักแล้วก็มา
อุ้มยกตัวเราขึ้นมาเลยเหรอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มากอด แล้วก็มาจูบแก้มจูบหน้าผากแล้วหนูก็เลยถามครูว่า ทำไมครูไม่ไปหรอมันจะสายแล้วนะมันดึกแล้วแล้วครูก็เลยทำหน้าอารมณ์เสีย แล้วก็
ทำอะไร
วันที่สองครูก็ ชวนไปอีกรอบบอกว่าไปปริ้นโน้ต พอไป
พินโน้ตอะไรครับ
ปริ้นโน้ตวงโยค่ะเป็นโน้ตแข่ง
อ่าครับ
พอไปใช่ไหมคะก็ ครูก็ มัน นั่งตักแบบ มาอุ้มหนูนั่งตักอีกรอบค่ะ แบบยังไม่เป็นปริ้นโน้ตเลยอะ มา นั่งตักหนูอีกรอบ ให้หนูไปนั่งตักครูแล้วก็มากอด กอดแล้วก็จุ๊บหน้าผากแล้วจูบแล้วก็ สิ่งที่พีคกว่าคือมาจูบปาก
อืม
อืม
มาจูบปากแล้วหนูก็เลย พยายามถอยห่างออกจากครู
จูบปากนะเขาทำยังไงบ้างฮะตอนจูบปากเขาพยายาม
ก็คือพยายามเอาลิ้นสอดเข้าไปในปากหนูอะ
อ๋อ
อืม
แล้วหนูก็เลยพยายามออกห่างหนูเพราะหนูปิดปากหนูพยายามออกห่าง แล้วหนูก็เลยบอกว่าทำไมครูไม่ไปปริ้นโน้ตอ่ะแล้วครูก็เลยทำหน้าอารมณ์เสียแบบ ไม่ได้ใจอย่างเงี้ยค่ะไปปริ้นโน้ตแล้วกลับขึ้นรถ
มัน ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ผมฟังทุกอย่างก็เลยผมก็ทำใจไม่ได้ผมก็ต้องการแบบความเป็นธรรมกับลูก นะครับ กับก็ตอนเนี้ยลูกอะเวลาไปโรงเรียนเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยมอง นะครับตอนนี้ก็ไม่กล้าไปเลยนะครับ เมื่อวานก็ผมไปโรงเรียนแล้วไปคุยกับครูคนนั้นผอ.นัดคุย ครู บอกว่าไม่ครับพ่อผมไม่ทำมันปฏิเสธอย่างเดียวครับ ก็เลยผมก็อยากจะทำแบบความเป็นธรรมกับลูกผมครับ นะครับ
แล้วตกลงนี่ทางผอเขาเรียกครูคนครูผู้ชายนั้นมาคุยหรือยังฮะ
เมื่อวานครับผมเมื่อวานคุยกับผมครูผู้ชาย
แล้วตกลงแกยอมรับไหมครับ
ไม่ยอมรับครับ
ไม่ยอมรับว่าทำ
ไม่ยอมรับทำเมื่อวานนะครับไม่ยอมรับเลยครับ
แล้วทางผอเขาว่าไง
แล้วก็ทางผอ.ก็ผมถึงบ้านแล้วก็ผอ.ก็โทรมาหาผมว่าเขายอมรับแล้ว แต่ยอมรับกับผอ.ไม่ได้ยอมรับกับผม นะครับ ก็มันหลายครั้งแล้วถามก็ไม่ยอมรับทำไมต้อง ยอมรับเมื่อวานแล้วก็ ไม่ได้ยอมรับกับผม
แล้วเด็กมาที่บ้านมีอาการซึมเศร้าไหมฮะ
ซึมเศร้าครับ ซึมเศร้าแล้วก็แบบ มันไม่รู้จะปรึกษาเนาะครับเพราะว่ามันเหตุการณ์แบบเนี้ยแล้วก็ กลัวพ่อแบบไม่พอใจอะไรพวกเนี้ยผมบอกว่าเลยผมรู้ก็ผมบอกว่าลูกไม่ผิดนะ ลูกไม่ผิดลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อ กำลังใจให้หนูนะยังไงก็พ่ออยู่ข้างๆหนูอยู่แล้วอยู่ไม่ต้องกลัวเลยนะแต่ว่าไปโรงเรียนก็ลูกเนี่ย เพื่อนๆนะมองไง
เพื่อนๆมอง
มองแล้วก็เลยแบบมันเจ็บเนาะ อายครับผมประมาณนั้นครับ